สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ BMW นะฮะ ตัวนี้เป็น 730 LD นะครับ สำหรับคันนี้มาด้วยอาการนะครับ มือดึงแผงประตูนะฮะ บริเวณแผงประตูจะเหนียวเหนอะหนะนะครับ เป็นทุกคันใน BMW นะฮะ เกือบจะทุกซีรีส์เลยนะครับ นี่ฮะเฉพาะประตูหน้านะฮะ ซ้ายกับขวานะครับ ฝั่งนู้นฝั่งซ้าย อันนี้ฝั่งขวานะครับ ครับ เป็นรูปประตูดูดด้วยนะฮะ พวกนี้เป็น soft close นะครับ ประตูดูดนิ่มนะฮะ ให้ดูครับ นี่ครับ ประตูดูดเองนะครับ 730 LD ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราถอดแผงประตูออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นแผงประตูที่ถูกถอดออกมานะครับ อันนี้ลูกค้ามานะครับ ของเดิมนะ อันนี้ของเดิม เขาไปหุ้มหนังมาแล้วนะฮะ นี่ฮะ เราจะเห็นว่า เนี่ยครับ หุ้มหนังมา หนังร่อนนะครับ เพราะตัวโครงสร้างตรงนี้นะบริเวณนี้มันเหนียวนะฮะ เหนียวเหนอะหนะเลยนะครับ เราทัชหรือเราจับเนี่ย จะเห็นว่ามันเหนียวมากๆนะครับ เหมือนเป็น วัสดุที่เวลาโดนความร้อนนะครับ แล้ว เหนอะๆนะฮะ เพราะวัสดุพวกนี้ถูกออกแบบมาใช้ในเมืองหนาวนะฮะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ในบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ในหนุ่มถอดออกมาให้ดูแบบนี้ฮะ ของเดิมอยู่แบบนี้นะฮะ อันนี้มือเราดึงนะครับ ปิดประตูนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นประตูหน้านะฮะสำหรับคันนี้มาด้วยประตูหน้าซ้ายขวานะครับ จะมีอาการเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยฮะนั่นน่ะนี่รอยทากาวมาแล้วนะครับ ตำแหน่งที่ใส่เขาอยู่ตรงนี้นะฮะ ไว้ดึงนะครับ ปิดเปิดประตูนะครับ ก็ถ้าใครมีปัญหานี้นะครับ เจออาการแบบเดียวกันนะครับ สนใจที่จะซ่อมสอบถามได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์เดี๋ยวดูตอนซ่อมเสร็จครับ ในคลิปที่ 2 ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของประตูนะครับ BMW Series 7 นะครับ รุ่น 730 LD นะฮะ ตัวนี้นะฮะนวมที่เราดึงประตูนะฮะ ใช้งานไปสักระยะหนึ่ง BMW เกือบทั้งหมดนะครับ จะมีปัญหาในเรื่องของ ตัวดึงนะฮะ จะเหนียวเหนอะหนะนะครับ เราสามารถทำแก้ไขให้กลับมาใช้งานได้สวยงามด้วยนะฮะ แข็งแรงทนทานอยู่ได้นานเลยนะครับ ในส่วนของเบ้าซ้ายขวาเบ้าจกด้านหน้านะครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ใช้อยู่ถ้าเจอปัญหาแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ โทรได้ที่เบอร์ 081 นะครับ 281 1259 ครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ